ในวิถีแห่งชุมชนชายแดน การข้ามฝั่งของคนสองประเทศ เพื่อการแลกเปลี่ยนสินค้าและประโยชน์ทางการค้า ที่เพื่อนบ้านจะข้ามมาซื้อของฝั่งไทยไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถือเป็นเรื่องจำเป็นที่ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎการผ่านแดน แต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติ ที่มีเพียงคลองกั้นเพื่อมาทำงานในเมืองไทย ดังนั้นการลาดตระเวนริมแนวชายแดนจึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะในสถานการณ์โรคระบาด
เป็นนโยบายของทางจังหวัดเนี่ยแล้วก็ได้บูรณาการร่วมกันทั้งหมดนะครับก็ ช่วงที่มีการระบาดอย่างหนักๆเนี่ยก็มีการตรวจเข้าออกนะคนที่จะเข้าในจังหวัดระนองเนี่ยเข้าได้ยากมากนะครับเพราะว่าทุกภาคส่วนนะร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือว่าทหารตำรวจแล้วก็ทางทหารเรือหรือกรมนเนี่ยนะครับเราจะนะช่วยกันนะซึ่งนะตอนนี้ทางจังหวัดนะครับก็มีนโยบายนะในการปิดประเทศนะแต่ว่าก็จะมีการ นะละเว้นในเรื่องของนะการขนนะสินค้านะครับระหว่างนะสองประเทศนะครับส่วนนะมาตรการในการเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีจุดตรวจทางน้ำนะครับซึ่งจุดทางน้ำเราเนี่ยนะเรือทุกลำนะไม่ว่าจะเป็นเรือที่จะมาจากจังหวัดเกาะสองนะจะเข้าที่ระนองเนี่ยก็ต้องผ่านที่จุดตรวจนะที่เกาะสรณีของเรานะระนองเนี่ยนะจะมีช่องทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเรานะก็ได้มีการใช้กำลังในการลาดตระเวนนะตามช่องทางธรรมชาติตามท่าข้ามนะต่างๆเนี่ยเราจะมีชุดนะลาดตระเวนจะมีคนที่ลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลานะทั้งนะกลางวันและก็นะกลางคืน
เช่นเดียวกับการลาดตระเวนน่านน้ำไทย ภายใต้การดำเนินงานของศรชล ที่ปกป้องการรุกรานและลักลอบเข้าประเทศของเพื่อนบ้าน และผู้ไม่หวังดี ซึ่งที่ผ่านมาก็สามารถจับกุมและผลักดัน กลุ่มเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้ามากลับไปยังประเทศต้นทาง นอกจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองในการป้องกันด่านเข้าออกที่ขณะนี้ปิดด่านห้ามผ่านเข้าออก แต่สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าได้ โดยไม่ให้ขึ้นจากเรือ ป้องกันความเสี่ยงให้มากที่สุด ซึ่งคนที่มารับส่งสินค้าของไทย ทางประเทศเพื่อนบ้านก็มีการคัดกรองอย่างเข้มงวดเช่นกัน
ครับในการทำงานทุกวันนี้นะครับเรามีด้วยกันหลายหน่วยงานที่มาสนธิกำลังกันจะมีการประสานข้อมูลกันแบ่งพื้นที่กันนะครับทั้งทางบกทั้งทางน้ำนะครับที่ผ่านมานะครับเราก็สามารถที่จะสกัดกั้นไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาได้ครับฐานะของประชาชนพลเมืองดีนะครับก็ขอให้แจ้งข่าวหรือว่าถ้าท่านมีข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้แจ้งทางช่องทางต่างๆของทางราชการได้ทุกหน่วยงานครับเราก็จะนำข้อมูลของท่านมา วิเคราะห์กันนะครับแล้วนำสู่การปฏิบัติเพื่อการป้องกัน
แต่ด้วยบริบทการเป็นเมืองชายแดนทำให้ประชาชนจากเมียนมาจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาใช้แรงงานในจังหวัดระนองในทุกภาคธุรกิจการควบคุมดูแลบุคคลกลุ่มนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะด้านสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นผลงานเด่นเราอย่างเงี้ยคือเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโควิดในสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่ชายแดน เพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงของเราความเป็นชายแดนคือมีชาวพม่าเรามีชุมชนพม่าเพราะฉะนั้นเราก็ นโยบายของเราเนี่ยการเข้มงวดของการคัดกรองสกัดกั้นตามแนวชายแดนนี้นะสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าป้องกันการลักลอบอันที่สองคือเนื่องจากมีชุมชนพม่า อยู่เยอะนะฮะเรามีชาวพม่าอยู่ อย่างแรงงานนี่ 35,000 ถึง 50,000 คน นะครับแล้วก็ผู้ติดตามอีกส่วนหนึ่ง เพราะนั้นเราก็จะมีอสต.คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับไปช่วยดูแล นะครับเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวนะครับ จากเดิมปี663เนี่ยเรามี159คนตอนนี้เรามี400คนแล้ว ในช่วง3เดือนเนี่ยเราพัฒนาแล้วมีการอบรมอสต.ไปช่วยคัดกรองคนแปลกหน้าชาวต่างด้าวที่เข้ามาในชุมชนผิดกฎหมาย ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่แปลกหน้าเนี่ยอันนี้เราคัดกรอง นะครับ
ถือเป็นการบูรณาการร่วมกันอย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วนในการสร้างความปลอดภัยป้องกันเชื้อโควิด -19 จากภายนอกสู่เมืองระนองและการปรับตัวด้านเศรษฐกิจตั้งแต่การให้ความรู้อย่างไรให้เกิดวิถี New Normal การส่งเสริมด้านการเกษตรรวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจด้านอื่นๆซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากตกงานและกลับมาทำที่ดินของตนเองให้มีค่ารวมถึงการปรับตัวในการค้าขายให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน แต่จากวิกฤตที่เกิดขึ้นก็ส่งผลให้เกิดการปรับตัวด้านต่างๆทั้งด้านสิ่งแวดล้อมที่ได้มีการพักฟื้นด้านเทคโนโลยี ที่ทำให้ประชาชนรู้จักการใช้มากขึ้นจากการใช้แอปพลิเคชันต่างๆของรัฐบาลการค้าขายออนไลน์การเรียนการสอนผ่านอินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ใหม่ๆด้วยตนเองสามารถใช้ชีวิตในวิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต